เสียงชัดไหมตอนนี้ได้ยินเสียงชัดไหมครับถ้าชัดกด1มาหน่อยนะครับพอดีผมอยู่นอกสถานที่อยู่สนามบิน นะครับ มารับเมีย <laughs> กลับจากซิดนีย์วันนี้นะครับก็เลยมาออนไลน์ที่นี่แทนนะครับเสียงชัดเนาะ นะครับโอเคได้อยู่นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับก็ตื่นเต้นมากนะครับก็ตื่นเต้นไหมครับพวกเราฮอตไหม นะครับไม่ฮอตนี่โต๊ะข้างๆผมจะฮอตแล้ว <laughs> ผมพูดนี่ต้องกดพลังนิดนึงนะครับเกรงใจโต๊ะข้าง นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาแบบขอสมัครอะไรอย่างงี้นะครับ เมื่อกี้ได้ฟัง 30,000 PPV เนาะห้องบัสบริดจ์นะครับก็ดีมากๆเลยนะก็อยากพวกเราโฟกัสนะครับ เนาะแน่นอนการที่เราจะคือเราต้องเห็นภาพแต่เมื่อกี้เบนซ์สรุปไปแล้วล่ะนะครับก็อยากจะเน้นย้ำนิดนึงแล้วกันว่าการทำ 30,000 PPV มันสำคัญมากและมันก็ง่ายมากด้วยมันไม่ได้ยาก ทำได้ทุกคนแน่นอน ตอนผมเริ่มต้นเนี่ยนะครับผมซื้อของเดือนแรกนะไม่ถึง 2,000 บาทเลย ผมไม่ได้เป็นคนที่มีต้นทุนเยอะนะครับในช่วงเริ่มต้น แต่พูดตามตรงผมแม่งโคตรขยันนะ อันนี้คืออวยตัวเองเหรอใช่ โอ้โหคนแบบนี้ก็มีเว้ยนะ คือผมขยันนะพูดตามตรงนะครับเดือนแรกผมพูดสไลด์ได้หมดแล้วอะ เมื่อก่อนไม่ได้เป็นสไลด์ด้วยเป็นแฟ้มก็เปิดแฟ้มพูดดีไหมพูดไม่ดี แต่รู้ว่าต้องพูด <laughs> รู้ว่าต้องพูดได้เพราะถ้าพูดไม่ได้ก็จะทำเคสไม่ได้หรอกปะไม่มีออนไลน์อะ upline จะมา เกาะแบบเขาเรียกเราจะเกาะ upline ไปทุกเคสมันก็ยากหรอกไหมต้องเดินทางอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย มัน ต้องทำเป็นนะครับแล้วผมก็มีแฟ้มนิวทริไลท์แฟ้มอาร์ทิสตี้แฟ้มกรองน้ำแฟ้มกรองอากาศอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้สินค้าเท่าที่ใช้ได้ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินใช้ตามงบ นะครับ ผมใช้เวลาแค่2เดือนเองเดือนที่2ผมเป็น 12% แล้วตั้งแต่เดือนที่2เป็นต้นมานะผมไม่เคยน้อยกว่า 12% อีกเลยอ่ะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย 30,000 PPV ผมอยากจะให้กำลังใจพวกเราว่าทำได้แน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณทำได้แน่ๆ 1,000,000%วิธีการเช็คตัวเองนะว่า เรามีคุณสมบัติที่จะทำ 30,000 ได้ไหมอันหนึ่งนะครับ คุณอินสินค้าหรือเปล่า โอเคไหมคุณใช้แล้วคุณอินไหมคุณมีสินค้าที่ดวงใจหรือยัง หรือคุณใช้เพราะคุณทำธุรกิจแอมเวย์ ไม่เหมือนกันนะคุณใช้เพราะคุณ ทำแอมเวย์เนี่ยมันเหมือนใช้ตามหน้าที่แต่คุณใช้เพราะคุณ รักสุขภาพคุณใช้เพราะคุณอินสินค้าคุณใช้เพราะคุณรู้สึกว่าดีจริงๆคือต่อให้แอมเวย์ไม่มี ธุรกิจอ่ะมีแต่สินค้าคุณก็กินบอดี้คีอ่ะถ้าคุณเป็นแบบนี้นี่คุณผ่านข้อแรกละ โอเคไหมใช้ด้วยความรู้ โอเคไหมใช้ด้วยความอินครับสองคือ คุณ พูดสไลด์เองได้นี่แหละนะครับ เนาะ เราทำเองได้การพูดสไลด์เองได้ไม่มีต้นทุนนะ ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะถูกปะสไลด์ upline ให้ถูกปะนะครับแล้วเราก็ฝึกใช้ความพยายามล้วนๆนะครับแล้วเนี่ย เราทำกิจการอะไรก็ตามนะครับเราก็ต้องพูดได้ไหม ถูกไหมนะครับแล้วก็เรื่องที่3ก็คือเราสามารถทำเคสได้เรื่อยๆไอ้เรื่องนี้สำคัญ นะครับ ความสามารถในการหาเคส สำคัญกว่า ความสามารถในการทำเคส โอเคไหมครับ นึกภาพออกไหมคือคุณจะทำคุณจะพูดได้เก่งแค่ไหนคมแค่ไหนก็ตามถ้าคุณหาเคสได้ไม่ได้ สู้คนที่เขาพูดธรรมดาธรรมดาไม่เก่งมากนะ แต่เขามีความพยายามที่จะนัดเคสให้ได้ทุกวัน เนี่ยสำคัญเรานึกภาพตามผมสมมตินะ มีคน มาบอกเราว่าเนี่ยอยากฟังแผนจังเลย นะครับอยากฟัง โมเดลธุรกิจจังเลยอยากฟัง Six Week จังเลยมาเล่าให้ฟังหน่อยสิ เวลาเนี้ยสะดวกไหมเราว่าเราจัดเวลาได้ไหม ได้ไหมครับถ้าได้พิมพ์หนึ่งหน่อย ได้ ถูกป่ะนะครับแล้วถ้าเรามีอย่างนี้ทุกวันเอาวันละเคสพอไม่ต้องเยอะเลยนะแต่มีอย่างนี้ทุกวัน ติดต่อกันปีหนึ่งนะครับวันละเคสพอเคสหนึ่งคุย30นาที40นาทีแต่ได้วันละเคสนะมีคนมาเองนะ อยากฟังอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยอยากฟังจริงๆนะครับ คุณว่าคุณเบรกไหมคุณว่าคุณเป็น21ได้ไหม เห็นไหมแปลว่า key ของเรื่องคืออะไรใช่การพูดหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับ ความสามารถในการนัดเคสต่างหาก โอเคไหมเรานั่งคิดดูอะวันนี้ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันนี้เราทำไปจริงๆแล้วอะกี่เคส เดือนที่แล้วถึงตอนนี้ทำไปแล้วรวมกันกี่เคส แค่นี้เราก็บอกได้แล้วว่า จุดที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ มันได้ดั่งใจหรือไม่ได้ดั่งใจเพราะอะไรเพราะผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในห้องนี้คุณตั้งใจเรียนรู้อยู่แล้ว ถูกไหมนะครับก็อยากจะฝากตรงนี้นะครับ3อย่างนะที่เราต้องทำนะถ้าเราอยากถึงเป้าหมาย นะครับข้อที่1นะครับ เราต้องเติมความเชื่อ โอเคป่ะหลีกหนีเรื่องลบนะครับเก็บพลังไว้สำหรับความก้าวหน้าเท่านั้น โอเคไหมนะครับ อย่าวิ่งเข้าหาเรื่องลบทุกวันนี้เรื่องลบหาง่ายเรื่องนี้ผมก็พูดบ่อยเนาะแต่ก็ต้องพยายามเน้นย้ำนะครับบางทีเนี่ยเวลาคนที่แบบ burnout โอ้โหเป็นคำศัพท์ที่วัยรุ่นชอบใช้เนาะ เอาอะไรมา burnout วะ <laughs> ยังลำบากอยู่เลย burnout ได้ไงวะเนี่ยอันนี้คิดในใจนะ <laughs> ยังอยู่ทำไม่มีรายได้เลย พ่อแม่ยังเหนื่อยอยู่เลย burnout ได้ไงคือมันจะ burnout อะไรกันง่ายขนาดนั้นคือผมว่าบางครั้งการ burnout หรือการหมดพลังเนี่ย มันเกิดจากการที่ส่วนหนึ่งก็คือคุณ เจอสื่อลบๆมากเกินไป แล้วมันก็ดึงพลังคุณ นึกออกไหมไปฟังเรื่องนินทาบ้างไปฟังคนทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ย งั้นเรื่องนี้ต้องตัดให้ได้นะ แล้วเราต้องมีความเชื่อว่าเราสำเร็จได้ ตอนคุณตันอายุเท่าพี่บุ้งเนี่ย คุณตันเป็นหนี้100 ล้านอ่ะ เข้าใจความหมายไหม ตอนคุณตันอิชิตันเนี่ย ไม่ใช่คุณตันจพลนะไม่ใช่นะคุณตันอิชิตันเนี่ย อายุเท่าพี่บุ้งเนี่ยคุณตันมีหนี้เป็น100 ล้าน ตอนนี้คุณตันไม่รู้มีตั้งกี่หมื่นล้านแล้ว แปลว่าชีวิตเราเพิ่งเริ่ม นึกภาพออกปะชีวิตเราเพิ่งเริ่ม คุณอายุ40คุณอายุ40บวกนิดหน่อยชีวิตคุณเพิ่งเริ่มครับ ตอนฮอลลี่เฉินสมัคร อ่ะตอนฮอลลี่เฉินอายุเท่าพี่พันธ์ฮอลลี่เฉินนะครับก็เป็น FCA ระดับโลกนะครับเป็นคนไต้หวันเนาะตอนฮอลลี่เฉินอายุเท่าพี่พันธ์ตอนเนี้ยฮอลลี่เฉินยังไม่ได้สมัครแอมเวย์เลย เข้าใจเรื่องนี้ปะ ฮอลลี่เฉินสมัครแอมเวย์หลัง40นะ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ไม่ว่าคุณจะทำมานานแค่ไหนก็ตามคุณเพิ่งเริ่มฮอลลี่เฉินเขายังไม่สมัครเลย คุณจะทำมา2 ปี3 ปีคุณไม่ต้องสนใจฮอลลี่เฉินยังไม่สมัครเลย แล้วเราจะท้อทำไมถูกปะ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นี่คือการเติมความเชื่อ2นะครับก้าวไปเรื่อยๆ เล็กๆก็ก้าว นิดๆก็ก้าวโอเคปะ ก้าวไปเรื่อยๆนะครับบางคนสมมติเดือนนี้ยังไม่เคยเข้าบัสชายเข้าบัสชายก่อนก็ถือว่าก้าวไหมก้าวหน้าไหมก้าวหน้า จาก 9% ขึ้นเป็น12ก้าวหน้าไหมก้าวหน้า ยังไม่เคยเป็น BT เลย แล้วเดือนนี้เป็น BT ได้ก้าวหน้าไหมครับก้าวหน้าก้าวไปก่อน โอเคไหมคนที่เขาเบรกเร็วก็คือคนที่เขาสร้างยอดเยอะๆเขาก็เลยเบรกเร็วเบรกเร็วถูกไหมครับ คนที่เขาเบรกต่อเนื่อง ก็คือคนที่เขาสร้างยอดแล้วเขาโฟกัสคนที่ตามมาเขาเลยเบรกต่อเนื่องถูกไหม คนที่เขาเบรกช้า เขาก็คือคนที่เน้นการสะสมคน ไม่เน้นสร้างยอดเขาก็เบรกเหมือนกันแต่เขาจะเบรกช้า แต่คนที่เบรกแล้วคนที่เบรกไม่ต่อเนื่องก็คือคนที่เขา สร้างยอดแต่เขาไม่สร้างคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ค่อยๆก้าวไปนะครับก็สร้างทั้งยอดทั้งคนค่อยๆก้าวไปทีละนิด keep คนไว้ได้คนที่เขาช้าๆแล้วก็มั่นคงเนี่ยได้เนี่ยก็คือคนที่สะสมคนแล้วก็ keep คนไว้ได้ โอเคไหมแอมเวย์ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับ เวลาคุณเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จนะคุณไม่ต้องงงครับ คนที่โตก็คือคนที่ทำ มันไม่มีอภินิหารนะเข้าใจปะ อ๋อเขาสำเร็จเร็วเพราะว่าเขาคุยกับคน6คนแล้ว6คนนี้เอาเลย ไม่มีอภินิหาร ไม่มีอะไรกอไผ่เขาแค่ทำงานพื้นฐานครับเขาแค่เป็น elite ทุกเดือนแค่นั้นเอง เป็นทุกเดือนจริงๆอ่ะ โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือข้อที่2เนาะก้าวไปเรื่อยๆเล็กๆก็ก้าวนะแล้วข้อที่3นะครับ เรียนเพื่อเปลี่ยนชีวิตนะครับ หาจุดเปลี่ยนของธุรกิจให้ได้ เวลาเรามาเรียนรู้อย่างวันจันทร์เนี้ยสำหรับผู้นำเนาะหรือคนที่ทำมาสักระยะนะ คุณต้องเรียนแบบผู้ประกอบการคือ ต้องหาให้ได้ว่าตัวเราติดอะไร องค์กรเราติดอะไร โอเคปะ นะต้องหาให้เจอว่าเฮ้ยเราติดอะไรวะอ๋อเราติดเรื่องตลาดแล้วอ๋อเราติดเรื่องการทักคนเหรออ๋อเราติดเรื่องรายชื่อหรือเปล่า อ๋อเราติดเรื่องการทำโซเชียลหรือเปล่าเราติดอะไร แล้วหาจุดเปลี่ยนของธุรกิจ โอเคไหมเราไม่ได้เข้ามาเรียนเพื่อ เช็คชื่อถูกไหมเราเรียนเพื่อ ประสบความสำเร็จ นะครับคนสำเร็จมากๆเนี่ยนะครับ ไม่ได้แค่มาประชุมนะ แต่เขาจดแล้วเขาเรียนรู้จริงๆเขาถึงสำเร็จ นะครับสมัยก่อนนะไม่ต้องสมัยก่อนสมัยปัจจุบันเนี่ยเวลาเราไปงานบัสบิยอนหรืองานไหนก็ตามเนี่ยผมก็นั่งใกล้พี่บงใช่ไหมครับผมจะเห็นพี่บงจดตลอดเวลาเลย ทุกวันนี้พี่บงเป็น FCA มากกว่า100คะแนนแล้วอ่ะเขายังจดอยู่เลย ถูกไหมว่าเนี่ยเวลาเรามาเรียนนะหาจุดเปลี่ยนคุณไม่จำเป็นต้องได้เนื้อหาทั้งหมดของงานวันนั้นหรอก คุณได้แค่ 5% ที่คุณยังไม่รู้อ่ะ ก็ถือว่าเป็นการเรียนที่มีประสิทธิภาพแล้ว โอเคไหมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนเพื่อหาจุดเปลี่ยนธุรกิจเนาะก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ3เรื่องนะที่ทำให้เรา มีธุรกิจที่ทำแล้วถึงเป้าหมายนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะก็วันอาทิตย์ที่ 25 นี้นะครับก็โฟกัสเนาะเข้างาน Buzz Pride ให้ได้ โอเคไหมครับก็มาเจอกันนะครับ Buzz Pride ก็เป็น small win ของคนที่จะทำ 30,000 PPV ได้ เนาะเชื่อผมนะคุณทำได้แน่นอนครับเข้า Buzz Pride ให้ได้นะเป็น 9% แล้วก็งานวันที่ 15-16 กรกฎาคมนะครับมาเจอกันที่ Buzz Beyond นะครับเอาตัวเองมาอยู่ในลู่นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะมา Buzz Beyond ให้ได้ นะครับถามตัวเราเองอ่ะ วันนี้ เป้าหมายชีวิตที่แท้จริงคืออะไร เราจะต้องการชีวิตเราต้องการชีวิตยังไงกันแน่ ใน5 ปีข้างหน้า ใน3 ปีข้างหน้าเราอยากจะมีชีวิตยังไง เราอยากจะมีรายได้เท่าไหร่กันแน่ คุณภาพชีวิตที่เราต้องการ สำหรับเราแล้วพ่อแม่เราหรือลูกเรา เราควรจะต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะได้ตรงนั้น เราจะต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่เราถามตัวเราเองแล้วเราถามตัวเราเองต่อว่าแล้วงานที่เราทำวันนี้ อีก3 ปีมันจะให้ได้ไหม นึกออกไหมครับอีก5 ปีมันจะให้ได้ไหม ถ้าไม่แล้วถ้าคุณสำเร็จในแอมเวย์ คุณเป็นสัก Founder Diamond เนี่ยเมื่อกี้เบนซ์เปิดให้ดูแล้วเนาะ คุณมี6สายอ่ะ ถือว่าใช้ได้ไหม พอโอเคไหม ถ้าได้นะ คุณก็แค่ต้องจัดลำดับความสำคัญให้เป็น เพราะทุกคนมี24ชั่วโมงเท่ากัน นึกออกไหมครับทุกคนมี24ชั่วโมงเท่ากันคนที่ประสบความสำเร็จก็คือ คนที่รู้ว่าชีวิตตัวเองต้องการอะไรและรู้ว่าวันนี้ต้องทำอะไรอะไรคือสิ่งสำคัญนะครับวันนี้ มาเจอกันนะ Buzz Beyond นะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับเนี่ยล่าสุดก็เนี่ย Buzz Beyond ซิดนีย์ก็ฮอตมากเดือดมากนะก็ที่ไทยก็อย่าน้อยหน้า ก็ตามนั้นเราคือยานแม่นะ <laughs> วัสดุเมืองไทยคือยานแม่โอเคไหมครับฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็เติบโตกันทั่วโลกเลยเนาะเราก็ต้องเติบโตมากๆนะก็เป็นไปเจอกันที่งาน Buzz Beyond นะครับแล้วก็พบกันในทุกๆสัปดาห์ครับสวัสดีครับ